ประเด็นที่หลายคนแชร์แล้วก็ลืมเช็คสำหรับใครที่อยากจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท เงินดิจิทัลไวๆ แค่กดลิงก์รับเงินแค่นี้ การันตีเลยว่าได้เงินไวกว่าการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐที่แท้แล้วจริงหรือไม่ จากเรื่องนี้ที่โด่งดังในโลกโซเชียลอย่างแรง ลิงก์อะไรจะไวกว่าแอปทางรัฐก็ไม่มีอยู่จริง เป็นข่าวปลอมทั้งนั้น อย่าหลงเชื่อหลงกดลิงก์ไปเลย ไม่งั้นจะสูญเงินหรือเสียหายได้ หากต้องการเงินดิจิตอลวอลเล็ตอย่างไวจริงๆ คลิกลิงก์ผ่านเว็บไซต์ได้จริงๆ แต่ทำได้เพียง สอง เว็บไซต์ ก็คือเว็บไซต์ ดี จี เอ และเว็บไซต์ทางรัฐ ส่วนเว็บไซต์อื่นๆ ลิงก์อื่นๆ นอกเหนือจากนี้ ไม่ใช่ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครมีข้อสงสัยยกหูโทรเลยที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก หก ศูนย์ หก ศูนย์ อย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ใดๆ มิฉะนั้นอาจถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวได้เลย